สวัสดีครับ เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเอ่อ จะวัดหรือทำความเข้าใจในภาพรวมโลกเนี่ยมันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ ว่าจะมองยังไงให้เห็นภาพชัด
ใช่ค่ะ มันซับซ้อนจริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเครื่องมือตัวหนึ่งที่เขาใช้กันเยอะมากๆค่ะ คือดัชนีการรับรู้การทุจริต หรือ CPI เนี่ยแหละค่ะ
ๆ อ๋อ CPI ที่เราเห็นข่าวอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ เราจะดูกันว่ามันคืออะไร ทำงานยังไง ทำไมนักวิจัยเขาถึงสนใจ อย่างในบล็อก ดอลลาร์ V Slow Life Investor ก็มีพูดถึงการใช้ CPI ในงานศึกษาเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า ข้อมูลนี้มันช่วยขับเคลื่อนความเข้าใจแล้วก็เอ่อการต่อสู้กับคอร์รัปชันได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มเลย ตัว CPI นี่จริง ๆ แล้วเขาวัดจากอะไรครับ มันใช่แบบจำนวนคดีหรือว่าเม็ดเงินที่โกงกันไปหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่เชิงค่ะ คือตัว CPI หรือ Corruption Perceptions Index เนี่ยนะคะ เขาจะวัดที่การรับรู้ค่ะ
การรับรู้
ใช่ค่ะ การรับรู้ของผู้คนว่ามองภาครัฐในประเทศนั้นๆ เนี่ยว่ามีการทุจริตมากน้อยแค่ไหน จัดทำโดย Transparency International ค่ะ เป็นองค์กร เอ็น จี โอ ระดับโลกเลย
อืม
จุดเด่นของมันก็คือ มันเป็นคะแนนที่เป็นมาตรฐานนะคะทำให้เราพอจะเปรียบเทียบระหว่างประเทศได้ หรือว่าจะดูแนวโน้มในประเทศเดิมก็ได้ค่ะว่า ดีขึ้นหรือแย่ลง
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนวัดอุณหภูมิความรู้สึกของคนต่อเรื่องทุจริตในภาครัฐ ประมาณนั้นนะครับ และทีนี้นักวิจัยเขาเอาตัวเลขนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อยังไงได้บ้างครับ
โอ้โห ใช้ได้หลายมุมเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเอาไปหาความเชื่อมโยงกับปัจจัยอื่นๆ
เช่น
เช่นว่าประเทศที่คนมองว่าโปร่งใสมากๆเนี่ยคะแนน CPI สูงๆเนี่ยเศรษฐกิจมักจะดีกว่าหรือเปล่า การเมืองมีเสถียรภาพกว่าไหมอะไรทำนองนั้นค่ะ การศึกษาแบบนี้มันช่วยให้เห็นภาพกว้างขึ้น ว่าคอร์รัปชันมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง
ครับครับ การหาความเชื่อมโยงแบบนี้น่าจะสำคัญมากเลยนะครับ อาจจะกระทบไปถึงเรื่องนโยบายหรือเอ่อการลงทุนเลยก็ได้ และมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ เขาใช้ประเมินผลนโยบายด้วยเหมือนกัน
ประเมินยังไงครับ
ก็ลองคิดดูนะคะ ถ้ารัฐบาลออกกฎหมายออกมาตรการต้านโกงมาแล้ว แต่คะแนน CPI มันไม่ขยับขึ้นเลย หรืออาจจะแย่ลงอีกเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ นโยบายที่ทำไปมันยังไม่ work หรือว่ายังไม่ส่งผลต่อการรับรู้ของคนจริง ๆ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่าจะแก้ตรงไหน
นั่นสิครับ มันอาจจะดีขึ้นแล้วแต่คนยังไม่รู้สึก หรือจริง ๆ มันยังไม่ดีขึ้นก็ได้เนาะ เป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกัน แล้วถ้าจะวิเคราะห์ให้ลึกลงไปกว่าภาพรวมประเทศล่ะครับ พอทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ เขามีการเอาไปวิเคราะห์เฉพาะเรื่องหรือเฉพาะภาคส่วนด้วยนะคะ
เจาะจงไปเลย
ใช่ค่ะ เช่น เจาะลึกไปดูเลยว่า ในระบบสาธารณสุข หรือระบบการศึกษาเนี่ย คนรู้สึกว่ามีปัญหาคอร์รัปชันมากน้อยแค่ไหน มันมีรูปแบบเฉพาะตัวยังไง พอมีข้อมูลระดับเนี้ยมันก็ช่วยให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ พอจะมีตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัด ๆ เลยไหมครับว่าข้อมูล CPI เนี่ยมันช่วยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงได้จริง
โนเคสที่น่าสนใจค่ะ อย่างสิงคโปร์เนี่ย รัฐบาลเขาใช้ข้อมูลเชิงลึกจากการวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับ CPI นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางเลยนะ ในการออกแบบปรับปรุงมาตรการต้านคอร์รัปชันของเขาอย่างต่อเนื่อง
ๆ อ๋อ สิงคโปร์นี่เด่นเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ จนกลายเป็นประเทศต้นแบบเรื่องความโปร่งใสไปเลย
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ภาครัฐเอาไปใช้อย่างจริงจังนะครับ แล้วมีแบบที่มาจากฝั่งภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมบ้างไหมครับ
มีค่ะ ที่อุรุกวัยนี่น่าสนใจมาก
ครับ
ภาคประชาสังคมที่โน่นเขาใช้ข้อมูล CPI นี่แหละค่ะ เป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ในการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ แล้วก็เอ่อกดดันให้เกิดการปฏิรูปเรื่องความโปร่งใส การตรวจสอบภาครัฐทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเยอะเลยค่ะ อันเนี้ยแสดงให้เห็นว่าข้อมูลมันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับรัฐ แต่ยังช่วยเสริมพลังให้ประชาชนได้ด้วย
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ แสดงว่าข้อมูลนี้เป็นได้ทั้งเครื่องมือของผู้กำหนดนโยบาย แล้วก็เป็นเหมือนอาวุธของภาคประชาชนได้ด้วย แล้วมีเคสที่ชี้ให้เห็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจชัดๆ บ้างไหมครับ
ที่เดนมาร์กค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นความสัมพันธ์ชัดเจนเลยว่า คะแนน CPI ที่สูงสูงๆเนี่ย หรือก็คือการรับรู้ว่าทุจริตต่ำนะคะ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับจริยธรรมทางธุรกิจที่เข้มแข็ง ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลดีต่อความน่าเชื่อถือ บรรยากาศการลงทุน
ครับ
ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมแข็งแกร่งขึ้น อันนี้คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับว่าข้อมูลเชิงลึกนี่มันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ แต่ว่าเอ่อในขณะเดียวกันการวัดจากการรับรู้เนี่ย มันก็น่าจะมีจุดที่ต้องระวังอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นข้อควรพิจารณาสำคัญเลย เพราะว่าการรับรู้เนี่ยมันอาจจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยอื่นได้ง่ายนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น วัฒนธรรม ความเชื่อส่วนตัว หรือแม้กระทั่งอคติทางการเมืองก็มีส่วนได้ค่ะ บางทีการรับรู้มันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพความเป็นจริงของการทุจริตทั้งหมดเป๊ะๆก็ได้ ซึ่งนักวิจัยเขาก็ทราบดีนะคะ แล้วก็พยายามพัฒนาวิธีการกันอยู่ตลอด มีความพยายามต่อเนื่องค่ะ ทั้งการปรับปรุงแหล่งข้อมูลที่เอามาใช้ การวิเคราะห์ให้ซับซ้อนขึ้น แล้วก็เริ่มมีการมองไปถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Big Data ค่ะ
ข้อมูลขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ เช่นโซเชียลมีเดียหรือข้อมูลเปิดภาครัฐ มาช่วยเสริมเข้าไป เพื่อให้ได้ภาพที่มันสมบูรณ์ขึ้น ใกล้เคียงความจริงมากขึ้นค่ะ
โดยรวมแล้ว CPI ก็ยังถือเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ที่สำคัญมากนะครับ ช่วยเราเข้าใจแล้วก็ติดตามสถานการณ์คอร์รัปชันในระดับโลกได้ดี แม้ว่าจะต้องใช้ด้วยความเข้าใจในข้อจำกัดของมันด้วยก็ตาม
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจเครื่องมืออย่าง CPI แล้วก็ผลการวิเคราะห์ที่ได้จากมันเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพความพยายามในการสร้างสังคมที่โปร่งใสทั่วโลกนะคะ แล้วก็ตระหนักว่าข้อมูลที่ดีเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ
ครับ ก่อนจะจากกันไปลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูไหมครับว่า ถ้าเราสามารถวัดการรับรู้เรื่องความโปร่งใสหรือการทุจริตได้ในระดับที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย อย่างในองค์กรที่เราทำงานอยู่ หรือในชุมชนที่เราอาศัยเนี่ย ข้อมูลแบบนั้นมันจะช่วยจุดประกายให้เกิดการพูดคุย การริเริ่มหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรในทางที่ดีขึ้นในวงของเราได้บ้างไหมครับ